ซีนกินไก่ที่พี่จีนเลือกมา
เนี่ยมันเป็นช่วงที่ขับรถกันเนี่ยโทนี่ลิฟเนี่ยขับรถไปแล้วเจอ
โทนี่
Kentucky Fried Chicken
ทุกวันนี้เรารู้จักกันดีเลย
เรารู้จักกันในนาม KFC
KFC
บริบทไก่ทอดกับคนดำเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงมาตลอดเวลา
ครับคือมันกลายเป็นว่าในบางบริบทมันกลายเป็นการเหยียด
แล้วมันเป็นเรื่องน่ารำคาญสำหรับคนครับ
มันคือการ stereotype ว่าพอเราเป็นคนจากที่นี่เกิดแบบนี้
ใช่ครับ น่าจะต้องชอบแบบนี้นะ
ต้องชอบแบบนี้อะไรเงี้ยย้อนกลับไปในอดีตที่เขาพยายามหาว่าไก่ทอดเข้ามาในอเมริกาตอนไหน
ครับ
เขาไปเจอว่ามันมีหลายทฤษฎีทฤษฎีแรกบอกว่าเนี่ยวัฒนธรรมการกินไก่ทอดเนี่ยมันน่าจะมาจากทวีปแอฟริกาและเข้ามาพร้อมกับคนดำ
อืม อือฮึ
ที่ถูกจับมาเป็นทาส
ครับ
ต่างๆซึ่งตรงนี้มันก็มีคนโต้แย้งบอกว่าแต่อาหารที่เป็นพื้นฐานของทวีปแอฟริกาตอนนั้นมันไม่เชิงไก่ทอด
มันไม่ใช่ของทอดนะ
มันไม่เชิงทอดแต่มันจะเป็นเหมือน feel แบบไก่อบไก่ย่าง
อืม อบไก่ย่าง
แต่ถ้าทอดจริงๆเนี่ยเป็นทางฝั่งสกอตซึ่งทางฝั่งสกอตเนี่ยเขาจะมีอย่างถ้าเราไปทางฝั่งยุโรปตรงนั้นถ้าอังกฤษเนี่ยก็จะมี
อ่า
fish and chips
Fish and Chips
ทางสกอตก็จะมีคล้ายๆกันแต่เขาจะมีไก่ทอดเพิ่มขึ้นมา
อังกฤษทำอะไรไม่ค่อยเป็นฮะทำเป็นแต่ชุบทอด
ใช่ใช่ ผมไปกินจืด
<laughs> อังกฤษทำอะไรไม่เป็นดังนั้นชุบทอดอังกฤษทำเยอะ
จืดเลย คราวนี้เขาเลยบอกว่าเฮ้ยหรืออาจจะมาพร้อมกับชาวสกอต
ครับ
และคราวนี้ในตอนนั้นบริบทของคนที่อพยพเข้ามาเขาบอกว่าหรือมันเข้ามาพร้อมๆกัน
อืม
คือคนที่มาในฐานะของผู้อพยพชาวสกอตเนี่ยส่วนใหญ่จะมาในฐานะของคนที่เป็นพ่อค้าวานิชหรือคนที่บางคนอาจเป็นพ่อค้าทาสด้วยซ้ำพอมาพร้อมๆกันก็จะเป็นการแบบ
ครับ อืมอืม
feel สมมติผมเป็นเจ้านายทาสผมค้าทาสแล้วผมว่าเฮ้ยทำไก่ทอดให้กินหน่อยผมเป็นชาวสกอตก็สอนสูตร
ครับ อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่เขาบอกว่าเนี่ยคนดำเนี่ยทำไก่ทอดอร่อยมันมีหนังเรื่องนึงที่ชื่อว่า Birth of a Nation ซึ่งเป็นหนังออกมาปี 1915 แล้วมันมีซีนหนึ่งครับที่เป็นซีนเหมือนเป็นผู้แทนในสภา
ครับ
แล้วก็เหมือนพูด speech ในสภาแล้วก็ในจังหวะการพูดการอภิปรายในสภากินไก่ทอด
กินไก่อา
แล้วก็มีการโชว์ความแบบกักขระนั่นนี่ซึ่งจริงๆแล้วมันคือการสร้างภาพจำว่าเนี่ยพอคนผิวดำเข้าไปในสภาเนี่ยจะทำตัวแบบเนี้ย
อือฮึ ทอย
ในสภาทรงเกียรติเนี่ยกินเหล้าสูบบุหรี่นั่นนี่
อาๆ อะฮะ
มันสมควรไหมอะไรเงี้ยซึ่งหนังอันนี้ต่อมาเราก็ได้รู้ว่ามันเป็นหนังที่กลุ่มที่เขามีความชาตินิยมสูงเป็นแบบพวก
ครับ
white supremacy สูงๆเนี่ยเขาทำออกมาเพื่อคือโจมตีแบบชิงพื้นที่
อืมๆ
มันก็เลยเป็นการสร้างภาพจำว่า คุณเป็นคนดำ
อือฮึ
คุณต้องทำไก่ทอดอร่อยคุณต้องชอบกินไก่ทอด